สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Poochaya Mii จ้า วันนี้ผู้พาพระพัฒบุฟเฟ่ค่ะดูป้ายดูป้าย ส่วนข้างหน้านี้นะคะ ก็จะมีข้าวขาหมูมีก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็คือสั่งเป็นราคาเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ เอ่อสี่สิบสี่สิบห้าถ้าไม่ใช่ราคาบุฟเฟ่นะคะ แต่ถ้าบุฟเฟ่เขาจะมีลายอาหารอยู่ข้างในค่ะเข้าไปดูกันค่ะ บุฟเฟ่นี้ก็สั่งได้เลย เดี๋ยววันนี้ จะลองกินทุกอย่าง เอาข้าวขาหมูสองจานค่ะ ตักเองได้เลย นี่เขาก็ให้เราตักเองได้เลยนะคะ เราอยากกินอะไรเราก็คีบเองตักเองได้เลย เหมือนจะต้องกินให้คุ้มนะวันนี้ คอลลาเจนเยอะๆชอบ ใครชอบพริกน้ำส้มน้ำส้มนี่ จัดเต็มนะ ราดไปเลยดีกว่าชอบชอบ ดูน้ำส้มก็ดิอลังอลัง พริกนี่สงสัยจะเป็นพริกมันมั้งลูกอย่างเงี้ยใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเผ็ด <laughs> ไปจ้ะเดี๋ยวไปลองชิมกันเลย มีน้ำโอเลี้ยงน้ำเก๊กฮวยด้วย โอ้โอ้ หวานน้อยกำลังดี เดี๋ยวเราลองมากินดูว่าจะเป็นยังไงรสชาติข้าวเขาแอบดีนะเนี่ย อืม ข้าวหอมมะลิด้วยนะ เนื้อ เนื้อขาหมูนี่นุ่ม ตัวหนังเนี่ยก็แบบโอ้โห คอลลาเจนมาเต็มๆเลยแบบ น้ำจิ้มเขาแซ่บนะน้ำจิ้มขาหมูอ่ะแบบ เปรี้ยวเผ็ดกำลังดีอ่ะและส่วนพริกขี้หนูที่ปูโรยมาเยอะๆอย่างเงี้ย เนี่ย ที่ปูโรยมาเยอะๆอย่างเงี้ย มันเป็นพริกมันนะไม่ได้หลอกนะเนี่ยกินพริกเนี่ยเดี๋ยวจะกินพริกให้ดู เนี่ยใส่ไปเลยเนี่ยสามสี่เม็ดเนี่ยโอ้โหเนี่ย อืม อร่อยอ่ะข้าวขาหมู เพราะว่าเนี่ย กินจานหนึ่งอ่ะก็คุ้มแล้วนะ ห้าสิบเก้าบาทมีน้ำ โอเลี้ยงน้ำเก๊กฮวยอะไรพวกเนี้ย แล้วเดี๋ยวมาต่อแค่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเกินคุ้มนะ ลายลายอาหารก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยก็เยอะนะ เดี๋ยวลองไปดูก๋วยเตี๋ยวกัน มีอะไรบ้าง ไป ตรงนั้นมันจะเป็นผักบุ้งกับถั่วงอกกูไม่ชอบเดี๋ยวใช้ผักกาดหอมแทน ดูน่องดิ ป๊าบ นี่เป็นไงเป็นไง อย่างละนิดอย่างละหน่อย ชิ้นหนึ่งอ่านี่ชิ้นหนึ่ง อันนี้มันน่าจะเป็นเนื้อ เนื้อชิ้นหนึ่ง ลูกชิ้นอันหนึ่ง กลัวกินไม่หมดเมื่อกี้ข้าวขาหมูกินไปซะเยอะเลยอะ เพราะเป็นคนชอบกินข้าวขาหมูไง ถึงได้ตัวอ้วนกลมขนาดนี้ ไก่อันเดียวปกติชอบนะเนี่ย กลัวกินไม่หมด นี่ ใส่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เราก็มาตักน้ำ อุ้ย น้ำก็ร้อนดูดิ ตกตกกันไปเลย นะกินไม่หมด หน้าตามันก็จะแปลกๆหน่อยนะเพราะใส่ทุกอย่าง อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันนะจ๊ะ นี่ พริกแห้งพริกเผาดูดิ สีแบบ จัดจ้านน่าดูเลยเนาะ แซ่บแหละ มาแล้วรวมมิตรเกาเหลา อืม ผ้าคีริ้วชิ้นใหญ่มาก ผ้าคีริ้วนี่ได้แบบ ชิ้นแบบเต็มเต็มคำมากเลยอ่ะแล้วแบบ เอาพอกัดเข้าไปนะมันจะกรุบกรุบหนุกกรุบ ฟิน นี่ถัดมาเป็น ลูกชิ้นปลาอ่ะปลาแท่งสิเนาะ อืม ปลาแท่งโออยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ หั่นชิ้นไม่บางด้วยนะชิ้นหนาอยู่ เออที่นี่เขามีแต่ชิ้นใหญ่ๆคำใหญ่ๆเนาะ ลูกชิ้นเนื้อก็โอนะ อร่อยอยู่ลูกชิ้นเนื้อเนี่ย ได้ เดี๋ยวพักกันนี้ก่อน กินของหวาน กินขนมกันดีกว่า กินข้าวขาหมูและ กินก๋วยเตี๋ยวและ ต่อไปก็เป็นตาขนม ท้องเริ่มจะไม่ไหวแล้ว อย่างละสองชิ้นสามชิ้นไป วันนี้ก็ได้กินบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูขนมหวานแล้วก็รวมทั้งน้ำร้านชื่อว่าร้านโชกุนบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ข้าวขาหมูทุกอย่างเลยห้าสิบเก้าบาท ร้านนะคะจะตั้งอยู่ตรงธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเยื้องๆก็คือถ้า ถ้าทุกคนมาเนี่ยก็จับพิกัดได้ว่ามาที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะก็จะเห็นป้ายธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย ก็เนี่ยแหละอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกันนี่เลยอยู่ติดถนนใหญ่เลยอะค่ะร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสามโมงเย็นนะคะก็จะมีน้องๆสาวๆสองท่านเนี่ยอยู่ประจำร้านเมื่อกี้ถามเขาแล้วว่าร้านปิดวันไหนเขาบอกว่ามันไม่มีวันหยุดอะค่ะแต่ถ้าเขาหยุดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะติดป้ายหน้าร้านบอกไว้ให้อย่าลืมมาชิมกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ปูก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย